สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุข Happy Toilet โรงเรียนบ้านกันจง
โรงเรียนบ้านกันจรงของเรามีห้องน้ำทั้งหมด แปด ห้อง โดยมีห้องน้ำหญิง สี่ ห้อง และห้องน้ำชาย สี่ ห้อง
น้องๆไปเข้าห้องน้ำหรือยังพี่ปวดฉี่
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โรงเรียนบ้านกันจรงของเราผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดีมีความสุข Happy Toilet
โดยใช้หลัก เค เจ อาร์ Model
เค Knowledge นักเรียนทุกคนมีความรู้ด้านสุขลักษณะ การจัดเก็บอุปกรณ์ในที่เหมาะสม
ระบบไฟฟ้าที่มีมาตรฐาน และประตูที่ปลอดภัย มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ สุขลักษณะให้เห็นชัดเจน มีน้ำใช้สะอาดเพียงพอ และเก็บน้ำสำรองไว้ยามฉุกเฉิน เจจอยมีส่วนร่วม ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาด พื้นและผนังห้องน้ำแห้ง สะอาด ไม่มีคราบสกปรก มีการควบคุมตรวจตราเป็นประจำโดยพี่ๆสภานักเรียน อารีแลกซ์ส้วมสุขสันต์ ห้องน้ำมีการถ่ายเทอากาศดี ไม่มีกลิ่นเหม็นและอับชื้น
อุ๊ยสะอาดมากเลย ใช่ใช่
มีอ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม ติดตั้งกระจกในตำแหน่งที่เหมาะสม
สภาพแวดล้อมบริเวณห้องน้ำเหมาะสมถูกสุขลักษณะ มีการตกแต่งให้สวยงามร่มรื่น
มี คิว อาร์ โค้ดแบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ
สุขาดีมีความสุข Happy Toilet โรงเรียนบ้านกันจงขอขอบคุณค่ะ เย้